สำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ อันเกมนั่นนะครับที่ผมเล่นอยู่โรงเรียนของ เพื่อนแพรนะครับโอ้โห ทำไมเรียกชื่อรู้จังวะ เดี๋ยวเฮ้ยลืมผ่อนเสียง ให้เพิ่มเสียงไว้อย่างงี้ได้ดีเลย เดี๋ยว ไม่ใช่เพิ่มเสียงจะไปฟุย เดี๋ยวขอดูโฆษณาฟรีแป๊บนึง แล้วก็ชมโฆษณาเสร็จแล้วแล้วก็ไปเล่นกันเลย ทำไมมันต้องเป็นเสียงนี้ด้วยวะ เดี๋ยวเป็นเสียงนี้ก็ไม่บอกกัน เราจะเล่นให้ถึง100เลยนะครับ โอ้โหเล่นง่ายปานนี้ใครก็เล่นได้นะเนี่ย เพราะว่าผมกากเองเนี่ย คนเขาก็เล่นให้ถึง100ได้นะ มีผมนี่แหละเล่นเกือบไม่ถึง100แล้ว โอ้โหก็ได้แค่เนี้ย เยอะสุดก็ได้แค่เนี้ย <laughs> โคตรเยอะ ทำไมมันต้องเป็นเพลงนี้ด้วยวะ ทำไมไม่เอาเพลงพี่คานชา กัดคัดชากัญชาที่อะไรวะ โอ้ ด่านหนึ่งก็เป็นเลย เราก็มาในด่านอะไรไม่รู้ เบสก็ นั่นก็เป็นมาม่าเผ็ดที่รีวิวให้ดูโคตรอร่อยเลย ฝากให้ได้คอมเมนต์มาเยอะๆด้วย ในคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ฝากเองด้วยนะครับไอ้ได้กับ เบสเองติดตาม เขาแล้วเองก็ กดซับแนวนะครับซับแนวก็กดติดตามนะครับ โอ้ขนาดนี้ผมก็ได้แค่หนึ่งครับ โคตรแย่ นี่ครับด่านผมก็ ถึงแค่ด่าน7นี่นะครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูโฆษณาฟรีแป๊บ ก็ตัดคลิปเราจะมาในด่านที่หนึ่งกันนะครับ ผม ก็กดไปเลย โอ้แล้วพี่จะเตือนทำไมวะเนี่ย ผมขอเล่นก่อนแล้วกัน ขอเล่นไป ผมว่าผมถึง100แน่นอนเพราะว่าด่านนี้มันง่ายโคตร เพราะว่าด่านหนึ่งไม่ง่ายที่สุดแล้ว ตอนแรกผมก็ได้เยอะแล้ว ดูดิครับ โอ้โห ขึ้นมารัวๆเลย ได้129โคตรเยอะ พอด่านที่สองแล้วกัน ตึงตึงตึง มึงมาเป็นเพลงคริสต์มาสเลยนะเพื่อน เอ็งมาเป็นเพลงคริสต์มาสเลย มึงมาเป็นเก เล่นแบบไวๆครับ รัวๆรัวๆ อู้ไม่น่ากดรัวไปเลย ผมจะกดรัวไปไหนครับ สำหรับวันนี้เราต้องมาด่านเอ้า อะไรวะ ง่ายไปป่ะเนี่ย อะไรวะ โอ้ง่ายไปเปล่าพี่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 ง่ายไปเปล่า โด ผมลืมกดชิบหาย นะครับคลิปนี้คงต้องจบแล้วนะครับบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมชับแนวกูด้วยนะครับ ขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน